ช่วงนี้ลังใหม่ยังไม่ออกนะครับ แต่ผมได้ลังเก่ามาก็คือลัง B 2020 หาซื้อจากไหนราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปฟังกันตอนท้ายคลิปนะครับ ช่วงแรกนี้เรามาดูรถในลังกันก่อนครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ลังปี 2020 ไม่เคยเปิดมาก่อนเลยครับ โอ้โห มาคันแรกก็ถูกใจแล้วนะครับ Subaru Impreza 22 BSTI version นะครับ เคยพูดในชุด J Import ไปแล้วนะครับ คันที่ 2 Aeropod หน้าตาแปลกๆ น่าจะเป็นเพราะว่าปี 2020 เนี่ยเราไม่เคยเปิดลังเลยนะครับ เราก็เจอรถไม่คุ้นมาก นี่คันต่อไป Carbonator นะครับ อันนี้เป็นที่เปิดขวดได้ด้วย ถ้ามีโค้กขวดอยู่ตรงนี้ก็จะเปิดโชว์ให้ดูเลยฮะ พอดียังไม่มีนะครับ อันนี้ก็ตะโกนะครับ รถเป็นรูปโถชักโครกนะฮะ นี่อยู่หลังรถก็ออกแบบมาประหลาดดีครับ คันนี้เจ๋งนะครับ 2JZ เป็นรถจาก Hot Wheels Legends Tour นะฮะ เป็นการประกวดที่เขาเอารถจริงมาประกวดนะครับ และรถที่ชนะเนี่ยจะได้มาเป็นรถ Hot Wheels 2JZ ก็เป็นหนึ่งในคันที่เขาชนะนะฮะ แล้วก็ Hot Wheels Warp Speed นะครับ รถเป็นรถ Track Star สามารถลงรางได้ดี แล้วก็สามารถขึ้นลูปได้ดีด้วยนะฮะ คันต่อไปนะครับ Jaguar XJ 220 มาในชุด Hot Wheels Exotics นะครับ มีสัญลักษณ์ Jaguar ตรงนี้ด้วย สีส้มสวยทีเดียวนะ สมเป็นรถสปอร์ตนะฮะ แล้วชุด 2020 ที่ผมชอบเนี่ยก็คือชุดนี้นะครับ ชุด Porsche นะฮะ เพราะฉะนั้นชอบทุกคันนะครับ <laughs> ของชุดนี้ Porsche 917 LH นะฮะ รถแข่งจาก Porsche คันต่อไป Batmobile เป็นสีเงินโครมๆแบบนี้นะฮะ ก็สวยดีนะครับ แล้วก็ Chevelle สีเขียว โอ้ มีรถที่เราไม่คุ้นตามาเยอะมากเลยนะครับ บางคันก็เห็นแต่แย่งซื้อไม่ทัน เช่นคันนี้ครับ Land Rover Series Pickup สีเขียวคันนี้ผมอยากได้มานานแล้ว แล้วก็เห็นคนเอามาขายในกลุ่ม Hot Wheels นะครับ แล้วก็ซื้อไม่ทันทุกทีเลย ได้แต่สีอื่นมา เพิ่งได้สีเขียวมาเนี่ยครับ ดีใจมาก คันนี้เจ๋งอีกคันหนึ่งก็คันนี้นะครับ Honda City Turbo 2 นะครับ รถ 2 ประตูคันเล็กๆ น่ารักจาก Honda นะครับ แล้วต่อไปอาชิลมิลนะฮะ รถขายไอศครีมที่เป็นรถซิ่งก็มานะครับ แล้วก็ Slidekick นะครับ รถคันนี้มันเปิดออกด้านข้างได้ เดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ต่อไปครับ Pixel Shaker คันนี้ได้ข่าวว่าลงรางดีเหมือนกันนะครับ Track Star เหมือนกัน ก็ได้ข่าวว่าวิ่งเร็วนะครับ Power Rocket นะครับ Track Star เหมือนกัน แล้วก็คูวันนะครับ Track Star เช่นเดียวกัน หรือนี่คือกลยุทธ์ของ Hot Wheels ว่ารถคันไหน ที่ดูน่าจะขายยากก็ใส่ Track Star ทั้งหมดเลยแต่คันนี้ไม่มีนะครับ Road Bandit นะครับ ไม่มี Track Star เป็นรถเหมือนรถโรงเรียนนะครับ แล้วก็โอ้ Subaru Impreza อีกหนึ่งคันนะครับ แม่ผมชอบจริงๆเลยคันนี้เนี่ย คันนี้ล่ะ Night Shifter นะครับก็รถก็สวยดีฮะ แล้วก็คันที่ผมชอบอีกคันหนึ่งก็คือคันนี้ครับ Porsche 944 นะครับ ด้านหลังรถมีหูฟังคุณหมอด้วยลองไปส่องกันดูนะฮะ ถ้าใครมีที่บ้าน คันนี้ผมหามานาน เมื่อก่อนได้แต่สีทองนะฮะ อันนี้ได้สีแดงมาแล้วครับ แล้วก็ Pedal de Metal ละมั้ง <laughs> ชื่อนี้มั้ง ชุด X-Laser นะครับ คันต่อไปเป็นรถจาก Rocket League นะครับ ชื่อว่า Octane อาสนุปปี้นะครับ Hot Wheels Screen Time รถจากหนังนะฮะ ผมว่าลังปัจจุบันเหมือนรถสัดส่วนรถจริงมันเยอะกว่านี้เนาะ อันนี้เหมือนกับรถการ์ตูนเยอะกว่ารถจริงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูไปถึงท้ายลังว่าเป็นยังไง เมื่อกี้ Hot Wheels Formula Solar นะครับ แล้วก็มี Land Rover Pickup อีกหนึ่งคันนะฮะ สีเขียวเช่นเดียวกัน Howlinator นะครับ รถยกรถอีกหนึ่งคันนะฮะ รถยกรถลากของเรานี่เอง แล้วก็ Wheelie Chair นะครับ อันนี้รถ Wheelchair นะครับ จาก Aaron Wheels Volkeringham นะฮะ คันต่อไป Gruppo X24 นะครับ Track Star อีกหนึ่งคัน รถ Track Star เยอะเลยลังนี้ แล้วก็ Batmobile จาก Batman นะครับ คันที่ 2 แล้วก็นี้ครับ Roller Toaster นะครับ รถ อบขนมปัง แล้วก็ 2005 Ford Mustang คันนี้ด้านหน้าขยับได้ด้วยนะฮะ ดูรูปข้างหลังเนี่ย สามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับ เป็นสีเหลือง เจอคันที่ผมชอบอีกคันนึงแล้วนะครับ Mazda RX-7 รถคลาสสิกยุค 90 จาก Mazda นะครับ สวยเลยทีเดียว แล้วก็คันนี้ก็เป็นรถอุปกรณ์อีกหนึ่งคันนะครับ Tuligans เนาะ อันนี้เป็นประแจสามารถเอาไปขันได้นะครับ หมดแล้วครับ 36 คันแรก เอายังไม่หมดครับ เหลืออีก 2 คันนะครับ Indy 500 Oval อันเนี้ยมันออกมาหลายสีมากเลยนะครับ คันนี้เป็นเขียวเหลือง ถ้าเอามารวมกันหลายๆคันเนี่ยมันสวยอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ Rocket League Octane อีก 1 คันนะครับ หมดแล้วครับ 36 คันแรก เดี๋ยวไปดูอีก 36 คันกัน มาครับ มาอีก 36 คันครับ Super Treasure Hunt ยังไม่ออก Treasure Hunt ยังไม่ออกเลยนะครับ มาดูกันต่อครับ 36 คัน ออกมาคู่เลยครับ คันซ้าย Night Shifter เห็นไปแล้วนะครับ คันขวา Diaper Dragger ก็เป็นรถแบบพี่เลี้ยงเด็กมาฮะ มีตุ๊กตาหมีอยู่บนรถด้วย นะฮะ แต่เขาไม่ได้ลงสีมา โอ้ยคันเนี้ยผมหามานาน Honda Monkey นะครับ C50 เนี่ยเอาไปเติมชุด Honda ให้ครบนะฮะ ชุด Honda ผมยังขาดอยู่บางคันเนี่ยนะครับ แล้วก็คันนี้ Super Treasure Hunt ไหม Ford GT40 ไม่ใช่ Super Treasure Hunt นะครับ น่าเสียดาย เนาะอยากให้เป็น Super Treasure Hunt เห็นคนซื้อลังแล้วเขาโชคดีกัน อยากได้บ้างนะฮะ แต่คันนี้ก็ดีครับ โอ้โห Nissan Skyline GTR R32 นะครับ แม่ ได้คันนี้มาก็เยียวยาหัวใจได้นะครับ ถึงจะไม่ได้ Super Treasure Hunt แล้วก็ Indy 500 Oval อีก 1 คันนะครับ คันต่อไปครับ Road Bandit นะครับ รถขนนักเรียนนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ Mazda MX-5 Miata คันนี้ผมก็ชอบนะครับ ชูนิ้วให้เลยรถเปิดประทุนจาก Mazda นะครับ ชูนิ้วแปลว่าชอบนะครับ <laughs> Heavy Hitcher นะครับรถลาก มาคู่กับ Howlinator รถยกนะครับ มาลังเดียวกัน แล้วก็ Hot Wheels Warp Speed อีก 1 คันนะฮะ ทุลิแกนเริ่มเป็นรถคันที่ 2 ที่เราเคยเห็นกันไปแล้วนะครับ ทุลิแกนคันที่ 2 อุ้ยอย่างที่บอกอะถ้า Porsche มาผมชอบมากเลยชุดนี้นะครับ Porsche Panamera Turbo SE Hybrid Sport Turismo ชื่อยาวไปไหนนี่ ชิลมิลคันที่2นะฮะชิลมิลมาอีกคันหนึ่งแล้วก็ Avidayet นะครับ อันนี้เป็น รถ 4 ล้อที่ทำเป็น 6 ล้อนะครับ ล้อตรงกลางเป็นล้อปลอม โอ้ Carbonator รถเปิดขวดอีก 1 คันนะฮะ มาแกะให้ดูดีกว่านะครับ นี่ตรงนี้เป็นที่เปิดขวดได้นะครับ ด้านหลัง เนาะแต่ไม่ได้เตรียมขวดไว้ให้ก็ เลยทำท่าให้ดูเฉยๆนะครับ มีอะไรอีกครับ มีอะไรน่าสนใจกับลังนี้อีก wheelchair คันที่2นะครับ รถ wheelchair มา 2 คัน แล้วก็ Porsche 917 LH นะครับ คันที่ 2 เช่นเดียวกัน Chevelle คันที่ 2 นะครับแหมก็ไปเร็วๆนะฮะ รถคันที่ 2 โอ้ คันนี้เป็นคันแรกครับ Copo Camaro SS นะฮะ สีเงิน ลายดำนะครับ ในชุด Hot Wheels Dream Garage สวยดีอยู่เหมือนกัน แล้วก็ Honda City Turbo คันที่ 2 นะครับ Mazda RX-7 คันที่2ตอนนี้เริ่มเป็นรถซ้ำนะฮะ คันที่ 2 มากันเพียบเลยนะครับ Gotta Go รถส้วมนะครับ คันที่ 2 แล้วก็ เฮ้ย คันเนี้ย มีคนเคยถามผมมาว่า เคยเห็นไหมยังมีขายอยู่ไหมนะครับ ก็จะบอกว่ามันอยู่ในลังนี้แหละ Custom El Camino นะครับ รถเท่ดีนะครับ มีไอพ่นอยู่ข้างหลังด้วย Greenwood Corvette นะครับ มากับเบอร์ 76 แล้วก็มี Pixel Checker นะครับ สีแดงเป็นคันที่ 2 เราเคยเห็นกันแล้ว โอ้ แต่ว่าคันที่ผมอยากได้เนี่ย ก็คือคันนี้ครับ Mercedes-Benz Unimog นะครับ เป็น Treasure Hunt ประจำลังนี้ ดีมากเลยผมอ่ะ ยังไม่ได้คันนี้นะครับ Treasure Hunt ประจำปี 2020 ขาดคันนี้คันเดียวนะฮะ ที่เหลือมีครบหมดแล้ว Hyper Rocker นะครับ ก็มาเช่นเดียวกัน Dune It Up นะครับ รถลุยทะเลทรายอีกหนึ่งคัน นี่สีม่วงกับเขียวนะครับ แล้วก็ Nissan Skyline R32 นี่มีคำว่า Skyline อยู่ด้านข้างด้วย มี 2 คันนะครับในลังนี้ Hot Wheels Armor Truck นะครับ รถขนเงิน แล้วก็ High Tech Missile เป็นรถสไตล์ Track Style อีกแล้วนะครับ มาเยอะเลยนะ รถแบบสำหรับลงรางนะครับ Copo Camaro SS คันที่ 2 นะครับ แล้วก็ 2005 Ford Mustang คันที่ 2 นะครับแน่มีรถใหม่ไหมนี่ อ๋อ คันนี้ไงฮะ รถใหม่นะครับ Dodge Viper โอ้สวยมากเลยนะนี่ คันนี้นะครับ ดูเจ๋งจริงๆเลย โอเคครับ โค้งสุดท้ายนะครับ Greenwood Corvette คันที่ 2 แล้วก็คันสุดท้ายของเราจะมาเซอร์ไพรส์ไหม นี่นะครับอ้อรถจากเกม Halo นะฮะ Sword Warthog นะครับ ผมว่าคันนี้หายาก เพราะว่าหนึ่งลังมีแค่คันเดียวเท่านั้นเองนะครับ ไม่รู้ลังหน้ามาไหม เป็นยังไงบ้างครับ กลับไปดูย้อนอดีตนะครับ รถที่ออกปี 2020 มากับลัง B 2020 นะครับ ก็ทำให้ผมได้กลับไปเก็บรถที่พลาดไปเมื่อตอนปี 2020 นะฮะ ไม่น่าเชื่อเลย 2020 ก็ 2 ปีที่แล้วแล้วนะครับ ก็ขาดรถไปหลายคันอยู่เหมือนกันที่ผมยังไม่ได้นะครับ ข้อดีของลังนี้คือ ราคามันถูกกว่ารังปัจจุบันนะครับ รังนี้ผมได้มาประมาณ 2,500 บาท ในขณะที่รังปัจจุบันเนี่ยราคา 3,000 กว่าบาท ก็ถูกไปเยอะพอสมควรนะฮะ แล้วข้อเสียผมว่าหนึ่งเนี่ยคือรถการ์ตูนเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ รถชุดที่ผมชอบก็มีอย่างชุดเนี้ย Porsche นะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ รถดีๆก็มีนะครับ เช่น Subaru Impreza Nissan Skyline Benz Unimog เนี่ยรถดี แต่ว่ารถการ์ตูนเนี่ยผมว่าสัดส่วนมันดูเยอะกว่าลังปัจจุบันนะฮะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือเนื่องจากมันเป็นลังที่มีอายุ 2 ปีแล้วเนี่ย แพ็คมันมีเหมือนกับความชื้นนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่า เพราะอะไรนะฮะ เพราะว่าอากาศเมืองไทยมันชื้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ เรามีความรู้สึกว่าแพ็คมันชื้นนิดนึง มันมีความเปื่อยนิดนึง ไม่เหมือนลังที่เพิ่งออกใหม่สดๆจากโรงงานนะครับ มันจะดูแพ็คแบบเรียบกริบมากเลย ลังนี้ผมได้จากกลุ่ม Hot Wheels นะครับ ใน Facebook ก็ลองไปส่องๆกันดูนะครับ มีคนเอามาขายเรื่อยๆครับผม ถ้าถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ คราวหน้าจะมีอะไรเปิดลังไหนหรือรีวิวรถอะไรรอชมกันได้นะครับผม สวัสดีครับ